สวัสดีครับเพื่อนๆผมเก่งกชานะครับเพื่อนๆครับถ้าเกิดเรานึกถึง Digital Integrate Amp แล้วเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงแบรนด์ Lyngdorf ใช่ไหม Lyngdorf เนี่ยนะครับเขามีต้นกำเนิดมาที่ประเทศเดนมาร์กนะครับโดยคุณปีเตอร์ Lyngdorf นั่นเองนะครับแต่นี้เวลาเรามีเจ้าตัว Integrate Amp หรือว่าเจ้าตัวแบบ Digital Integrate Amp แบบนี้เราก็ต้องนึกถึงว่าเอ๊ะเขาจะมีภาค DAC อะไรพวกนี้ซึ่งแบรนด์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีภาคของ DAC ถูกไหมเพื่อที่จะ convert ไฟล์ดิจิตอลมาเป็น Analog แต่ว่าทาง Lyngdorf เนี่ยเขาให้ความสำคัญของการ Digital to Digital มากกว่า แต่มันจะน่าสำคัญตรงไหน มันจะต้องส่งเสียงหรือว่าเปล่งเสียงออกมาในรูปแบบไหนเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเทปนี้น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเรามีเทคโนโลยี Room Perfect มาเล่าให้ฟังกันครับ ในบรรดา Preprocessor แล้วก็ Amplifier จากทาง Lyngdorf นะครับหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือ TDAI นะครับ 3400 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น Digital Integrate Amp นะครับ ซึ่งมีความพิเศษมากนะครับ เพราะคือ Digital to Digital นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคโดยรวมคร่าวๆของเขาก่อนละกันนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับกำลังขับตัวนี้ให้มาอย่างเหลือเฟือเลยนะครับ ตัวนี้ให้มาที่ 400 วัตต์นะครับที่ 4 โอห์ม แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ที่ 8 โอห์มเนี่ยจะได้ที่ 200 วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นลำโพงที่เรามาเลือกใช้เนี่ยก็ถ้าเกิดมี sensitivity ป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณ 80 กว่าจนถึง 90 ต้นๆเนี่ยนะครับ รับรองเลยว่าตัวนี้สามารถขับได้แบบมีรายละเอียดที่หมดจดมากๆเลยนะครับ เรามาดูภายนอกของเขาก่อนดีกว่านะครับ ด้านหน้าเนี่ยโดยปกติทั่วไปเนี่ยพวก power integrate พวกนี้นะครับเขาก็จะมีจอใช่ไหมที่แบบโอ้โหสวยหรูบอกปกนู่นบอกปกนี่อะไรเงี้ยแต่ความเป็นตัวดิจิตอลแบบตรงเนี้ยเขาออกแบบมานะครับให้มีความเป็นแบบเขาเรียกว่า simplicity มากที่สุด หรือว่าเป็นแบบ dot matrix นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีความเป็นแบบ เขาเรียกว่า old school back to หรือว่าเป็น new school อะไรเงี้ยมาผสมผสานรวมกันนะครับซึ่งจะให้ความคลาสสิกในรูปแบบของ Lyngdorf นั่นเองนะครับอันนี้เป็นมาตรฐานของการออกแบบนะชาวเดนมาร์กเนี่ยเขาให้ความสำคัญในตรงนี้มาก ๆ เลยนะครับส่วนด้าน connecting ของเขาเนี่ยเขาให้มาแบบเขาเรียกว่าผมไม่ขอไล่ไปแบบ in depth ก็แล้วกันนะ แต่ว่าให้มาแบบครบครัน optical เอยHDMI แบบ eARC เลยอะไรอย่างเงี้ยครับเขามีให้หมดเลยนะครับ ช่อง line in line out เนี่ยเขามีมาให้อย่างครบครันนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษยุ่งสุด ๆ เลยนะครับ ตรงที่เขาใช้ระบบดิจิตอล 100%ถูกไหมตอนนี้เวลาเขาเป็นดิจิตอลมากๆเนี่ยการ set up ของเขาเนี่ยมันก็จะต้องเป็นในรูปแบบของ ดิจิตอลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในชุดตัวนี้เขาอาจจะไม่ได้ให้ตัวรีโมทมานะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนี่ยมาใส่ในมือถือของเราหรือว่าในแท็บเล็ตของเราเนี่ยนะครับเพื่อสะดวกต่อการใช้งานมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้กับมีเขาเรียกว่าระบบ Ecosystem ของ Lyngdorf ที่แบบจ๋าๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลำโพงที่เราเลือกใช้ในวันนี้เนี่ยก็จะมีความ matching ที่แบบพิเศษแล้วก็ลงตัวเป็นอย่างมากนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปถึงตรงนั้นเนี่ยเรามาพูดถึงเจ้าตัว TDAI 34 อีกสักเล็กน้อยกันแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถรองรับแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นในรูปแบบของดิจิทัลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Tidal นะครับ Spotify นะครับหรือว่าจะเป็นพวก Music AirPlay 2 อะไรอย่างเงี้ยChromecast Built-in พวกเนี้ยอะไรที่เป็นดิจิตอลนะครับก็คือทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เป็นดิจิตอลหมดแล้วเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นพวกนี้เขารองรับหมดทุกอย่างเลยนะครับแต่นี้ทำไมเขาถึงไม่เอา DAC มาใส่ อันนี้เป็นคำถามที่ผมเองก็สงสัยนะ ตอนแรกผมก็เลยเช็คกับทาง engineer นะครับว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ใส่ภาค Digital to Analog Converter มาให้เนี่ยเพราะว่าการที่แบบเราจะได้เสียงที่เป็นธรรมชาติแล้วคือการที่เราจะย้อนกลับไปที่ต้นสายเขาอะหรือว่าในยุคของ Analog หรือว่าการ Record เป็น Analog Engineer ตอบว่าการที่แบบว่าเขา Record เนี่ยใช่ครับมันเป็นมาในแบบ Analog ก็จริง แต่ใน End Product แล้วสุดท้ายแล้วพอการผ่านการ Mix Down อะไรก็แล้วแต่หรือผ่านสตูดิโอเนี่ยมันก็จะเป็นดิจิตอลอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย Peter Lyngdorf เนี่ยเขาก็เลยให้ความสำคัญเลยว่าเขาต้องการให้เสียงจากสตูดิโอถึงหูของคนผู้ฟังเนี่ยในรูปแบบที่ lossless ที่สุดก็คือไม่สูญเสียคุณภาพ แล้วก็เป็นมาตรฐานในแบบที่คุณผู้ชมสมควรที่จะได้ยินนั่นเองนะครับ แต่ว่าทำไมตัวนี้ถึงพิเศษจัดๆ อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปตอนแรกนะครับ นั่นคือเทคโนโลยี Room Perfect นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าข้างหลังผมเนี่ยมีการ set up ที่แบบว่าบ้านๆเนาะคือบ้านเรามันก็ต้องมีรูปแขวนใช่ไหมมีกีตาร์ห้อย มีแผ่น CD เอยอะไรเอยวางพรม acoustic treatment หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยคือเวลาเรา enjoy piece of equipment หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ที่แบบมีคุณภาพ high end ระดับเนี้ยเราไม่ควรที่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเข้าหากับเขาขนาดนั้นถูกไหมฮะทำไม Peter Lyngdorf เขาถึงออกแบบมาแบบนั้น เพราะว่าเทคโนโลยี Room Perfect เนี่ยนะครับจะสามารถขจัดเขาเรียกว่าเสียงส่วนเกินนะครับหรือว่าเสียงก้องเสียงกังวานหรือว่า Room Mode ของห้องเนี่ยให้มีความเที่ยงตรงมากที่สุดนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าคุณผู้ชมนะครับหรือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีลำโพงจาก Lyngdorf เท่านั้นนะคือลำโพงอะไรก็ได้ ระบบ calibration ของเขาเนี่ยจะชาญฉลาดมากพอที่จะบอกได้เลยว่า ระยะห่างของเขาเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ sensitivity อยู่ที่เท่าไหร่ คลื่นที่ต้องใช้ควรจะอยู่ที่ประมาณไหน ควรจะตัดจุด cross หรืออะไรพวกนี้แต่ถ้าบังเอิญคุณผู้ชมใช้ลำโพงจาก Lyngdorf แล้วก็ในโปรแกรม Room Correction ของเขานะครับหรือว่า Room Perfect เนี่ยนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่า built in ไว้เลยนะครับ สมมุติว่าเกิดเราใช้ลำโพงจาก Lyngdorf รุ่นนี้เขาก็จะมีเลือกไว้เลยนะครับว่าก็จะมี preset เอาไว้เลยว่าในลำโพงในแต่ละรุ่นเนี่ยเขาควรจะต้องใช้ค่า setting ที่เท่าไหร่ แล้วที่เหลือก็จะใช้เขาเรียกว่า distance นะครับในการคำนวณระยะแล้วก็คลื่นเสียงที่ควรจะต้องออกมานั่นเองนะครับอันนี้ฟังดูแล้วพิเศษมากๆเลยใช่ไหมแต่มันจะพิเศษมากกว่านั้นถ้าเกิดเราได้มาทดลองฟังนะครับ และที่ผมพูดถึงเรื่องการ matching ใช่ไหมครับ การที่มีเครื่องเล่นที่ดีเนี่ยมันก็จะต้อง matching กับลำโพงที่ดีด้วยเหมือนกันนะครับ ข้างๆผมนี้นะครับนี่คือ CUE 100 จากทาง Lyngdorf นะครับจำที่ผมบอกเรื่องการ matching ที่แบบ perfect ได้ใช่ไหมตัวนี้นี่มีค่า sensitivity อยู่ที่ 89 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรวดเร็วของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้สามารถรองรับได้ที่ 250 วัตต์นะครับที่ 4 โอห์มนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆจำได้นะเจ้าตัว TDAI ตัวนี้เนี่ยนะสามารถให้กำลังขับที่ 400 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนการขับแบบนี้กำลังแบบนี้ matching แล้วก็สามารถขับได้แบบหลุดตู้เลยนะครับ มาดูภายนอกกันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยให้ดอกลำโพงด้านหน้านะครับอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับ ด้านบนเป็น tweeter แบบ Ribbon นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆมองไปทางด้านข้างเนี่ยมันจะมีลำโพงอีก 2 ดอก แต่ว่าลำโพง 2 ดอกเนี่ยนะครับมันไม่ได้ mainly เพื่อที่จะมาทำให้เกิดเสียงนะครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าโอ้โหมีลำโพงตั้ง 3 ดอกนี่ต้องให้ลำโพงแบบว่าต้องให้เสียงแบบรอบทิศทางแน่เลย จริง ๆ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เขาออกแบบมาในลักษณะที่เรียกว่า passive radiator นะครับ ซึ่งเจ้าตัว passive radiator ตัวนี้นะครับเขาจะ acting เป็นการที่แบบลำโพงแบบขยับเข้าออกนะครับตามจังหวะเดียวกันกับลำโพงนั่นเองนะครับเพื่อที่จะไปสามารถเพิ่มปริมาตรของอากาศเนี่ยนะครับให้กับลำโพงนะครับช่วงของกลางแล้วก็ทุ้มเนี่ยให้มีปริมาตรที่อิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เสียงกลางนี้จะมีความกังวานที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าไปหวังว่าไอ้ตัวลำโพง 3 ดอกเนี่ยมันจะทำงานออกมาเป็นเสียงที่แบบดังดังแบบไม่มีคุณภาพอะไรอย่างนี้นะตัวนี้มันจะดังในรูปแบบที่แบบว่ามีคุณภาพแล้วก็เที่ยงตรงมากกว่าที่ใช้เสียงที่ดังนั่นเองครับ ถ้าเพื่อนๆมองด้านข้างนะครับตรงบริเวณดอกลำโพงนะครับเราก็จะเห็นในรูปลักษณะของ waveform หรือว่าเหมือนคล้ายๆเส้นภูเขาอะนะตัวนี้เทคโนโลยีนะครับเรียกว่า neutral surround geometry นะครับตัวนี้ให้ประโยชน์อยู่ 2 อย่างนะครับหนึ่งเลยนะครับเขาจะทำให้ตัวดอกลำโพงเนี่ยขยับตัวได้มากขึ้นอันดับที่2นะครับสามารถที่จะลด distortion นะครับให้น้อยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเสียงที่ได้เนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็มี impact ที่สูงมากๆครับ และด้วยความที่ว่าเขาเป็นลำโพงจากประเทศเดนมาร์กนะครับหรือว่าแถบสแกนดิเนเวียนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะให้ความใส่ใจในเรื่องของการดีไซน์มากๆ ถ้าเพื่อนๆมองด้านข้างผมตอนนี้เนี่ยนะครับตัวตู้เขาจะเป็นลำโพงสีดำถูกไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีทั้งสีดำแล้วก็สีขาวด้วยนะครับส่วน base ข้างล่างของเขาเนี่ยสามารถเลือกได้ถึง 3 สีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาพูดถึงเจ้า cover แล้วเนี่ยเขามีหลากสีให้เลือกเลยครับอย่างที่เป็นตัวอย่างตัวนี้นี่คือสีเขียว turquoise นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับแต่งลำโพงเนี่ยให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ธีมของห้องของเพื่อนๆได้เลยนะครับ เห็นได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยนะให้ความใส่ใจในด้านของเสียงแล้วก็ดีไซน์มากๆเลยครับ ผมมั่นใจเลยว่าไม่มีลำโพงไหนในโลกอีกแล้วล่ะที่จะสามารถให้เพื่อนๆเนี่ยปรับแต่งเขาได้มากถึงขนาดนี้นะครับเขาก็เลยได้รับรางวัลมาถึงมากมายเลยทีเดียวนะ แต่ว่าเป็นรางวัลอะไรมัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สื่อ Fidelity จากประเทศเยอรมนีนะครับได้วิจารณ์ลำโพงรุ่น Q100 นะครับให้เป็นลำโพงรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นที่สุดแห่งปีนะครับ ในด้านสื่อเทคโนโลยีดีไซน์ครับได้รับการออกแบบนะครับยอดเยี่ยมนะครับจากหลาย ๆ สถาบันเลยทีเดียว ส่วนนิตยสาร The Ear Editor Choice นะครับได้ประทับตา Editor Choice นะครับสำหรับลำโพงที่คนฟังเพลงเลือกใช้ครับ นิตยสารเทคโนโลยีดีไซเนอร์นะครับให้รางวัล Performance Home Award ประจำปี 2023 มากันเลยครับ และแน่นอนนะครับเพื่อนๆ hearing is believing นะครับ การรีวิวที่ดีเราก็จะต้องมีการวัดผลกันถูกไหม เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าการที่มี Room Perfect กับไม่มี Room Perfect จะให้ผลที่แตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
โอเคครับพี่เก่งหลังจากที่พี่เก่งเนี่ยทราบเรื่องของสเปคเรื่องของอะไรพวกนี้ของ
ครับ
Lyngdorf แล้วเนี่ยรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ครับ ผมรู้สึกว้าวนะ เพราะว่าผมไม่เคยเจอเขาเรียกว่าแบบดิจิทัล 100%ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเจอแต่สตรีมเมอร์หรือว่า
ครับผม
power streamer เนี่ยที่เขาใส่ภาค DAC มานะครับทีนี้พอเวลามีภาค
ครับ
DAC เนี่ยแน่นอนแหละทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องดีถูกไหมเพราะว่าขึ้นอยู่กับชิป DAC อะว่าแบบมันจะถอดรหัสได้แบบไหนเบอร์ชิปเบอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าตัว Lyngdorf เนี่ยเขาให้ความสำคัญในเรื่องของ digital to digital นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของผมที่จะได้มาทดลองฟังว่าโอเค ถ้าเราฟังในสื่อที่เป็นดิจิตอลแล้วออกมาแบบดิจิตอล100%เนี่ยตามที่เขาดีไซน์เอาไว้เนี่ยมันน่าจะตื่นเต้นอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกัน
ครับผมใช่เลยครับคราวนี้ก็คือเดี๋ยว สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยหลังจากรู้สเปคแล้วมันดีนู่นนี่นั่นอ่ะสำคัญสุดเลยคือต้องลองมาฟังด้วยตัวเองครับผม
ต้องฟังต้องฟังครับผม
ใช่ ซึ่งวันนี้ที่ผมจะเปิดให้พี่ฟังเนี่ยก็คือเปิดจากแอป
ครับ
Tidal
อืม
อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าแอป Tidal เนี่ยมันมีคุณภาพการเล่นเพลงเนี่ยที่สูงอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเราจะมีสิ่งที่อัปเกรดเข้าไปอีกคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Room Perfect
ครับผม
อันนี้ก็คือจะอัปเกรด
โหเนี่ยตื่นเต้นมาก
คุณภาพการฟังเพลงให้
ใช่เพราะว่าการที่เราจะซื้อ
คนละชั้นเลย
equipment อะไรแบบนี้เราก็อาจจะต้องที่มีความคาดหวังในระดับหนึ่งอะเพราะว่าอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้
ครับ
environment ของเราก็คือว่าเป็นบ้านของคนทั่วไปนะครับก็เป็นการเขาเรียกว่า
ครับ
set up ในแบบ user จริงๆอ่ะ user จริงๆนะก็คือมีทั้งพรมแต่แล้วก็มีของทุกอย่างเลยอยู่ตรงนี้เราไม่ได้ยกอะไรออกไปเลยนะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ
treatment ในห้องนี้ใดๆแต่อย่าง ทั้งนั้นนะเพราะว่าเราต้องการที่จะรู้ว่า
ใช่ครับ
Room Perfect ทำงานได้จริงหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่พิเศษของ
อืม
Room Perfect เลยเนี่ยคือมันไม่สำคัญเลยว่าห้องของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนอะคูสติกอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อืม ครับ ครับ
สิ่งสำคัญคือ ตัว Room Perfect จะเข้าใจห้องของเราและทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยเหมาะกับห้องของเราให้มากที่สุดครับผม
ครับ ครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาฟังกันเลยไหม
ครับผม
โอเคมาลองฟังกันดูนะครับอันนี้เป็นแบบ มี Room Perfect หรือไม่มี
อันนี้ไม่มีก่อน
ไม่มีก่อนโอเคดีมากมา
ครับผม คราวนี้ครับผมจะให้พี่ลองตั้งใจฟังดีๆว่า สิ่งหนึ่งที่ตัว Q100 พิเศษ ตรงที่ว่าความถี่ต่ำมี Passive Radiator มาช่วยเนี่ยจะรู้สึกว่า เสียงของตัวเบสอะครับมันจะมีความกว้าง
ครับ
มิติจะกว้างจะไม่รู้สึกว่าเหมือนลำโพงอยู่
อืม
อันนี้ขวาอันนี้ซ้าย
ครับ
มันจะอยู่ตรงกลางและมันจะกว้างทั่วห้อง
อืม ครับณตอนนี้ที่ฟังอยู่เนี่ยก็คือเสียงไอโลค่อนข้างที่เป็นแบบเขาเรียกว่า
ใช่
neutral นะ ก็คือค่อนข้างที่จะแบบก็คือเป็นลักษณะของแจ๊สนะก็คือแบบว่ามีความ
ครับ ใช่
มีพริ้วอะก็คือว่าพริ้วพริ้วอยู่ใช้ได้ แล้วก็ไอตัว passive radiator ตัวเนี้ยก็อย่างที่ผมรีวิวไปก็ ไม่อยากให้ทุกคนคิดว่าไอ้ลำโพง 3 ดอกเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อที่แบบเกิดความดัง
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันส่งผลในเรื่องของ distortion มากกว่านั่นเอง
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมจะจำ moment นี้นะเดี๋ยวผมขอลองแบบว่าเปิด
ครับ โอเคครับ ตอนเนี้ยจากที่ฟังมาแล้วเนี่ย แบบที่ไม่มี Room Perfect อะ
ครับ
ด้วยลำพังของตัวลำโพงเนี่ย พี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
แว็บแรกเลยนะ ด้วยความที่ว่าเรายังไม่ได้ฟังว่าการมี Room Perfect มันจะเป็นยังไง แต่บอกว่าลำโพงให้เสียงยังไงก่อนดีกว่านะ ผมว่าลำโพงเนี่ยเขาให้ความเป็นแบบเป็นกลางที่โอเคอ่ะ ก็คือว่าด้วยความที่ว่าคือ bitrate เขาก็นะจาก Tidal เขาก็มาเต็มนะครับ ตัวภาคถอดรหัสของเขาก็ออกแบบมาได้แบบดีอยู่แล้วนะ ก็ยังไม่พบถึงความแตกต่างแบบฟ้ากับเหวเพราะว่าเรายังไม่ได้ลองฟังนะเดี๋ยวขอลองฟังก่อน
ครับ
ได้ไหมแล้วเดี๋ยวผมมาให้ feedback อีกทีหนึ่งผมอยากจะเอาจำตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็ ไหนลองเปิดแบบมี Room Perfect ดู
ได้ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะเปิดแบบที่มี Room Perfect นะครับผม
โอเค แว็บแรกรู้เลย เบสอะเบสรู้เลย
ใช่ครับ
เบสรู้เลย เนี่ยไอตอนที่มันทึ่งๆเนี่ยนะ มันฟังออกอ่ะ มันไม่ใช่ฟังไม่ออกแล้วแบบฟังออกเลยด้วยนะ เสียงก็ดังขึ้น
ครับ
คือมิติอย่างที่บอกอะ distortion น้อยลง เนี่ยไอตอนที่มันพันช์อะแบบทึ่งๆอย่างเงี้ย เหมือนมัน
มันจะมีมิติมากขึ้น
มิติมากขึ้นใช่
แล้วถ้าพี่รู้สึกดีๆ มันสั่นถึงพื้นนะพี่ พี่รู้สึกดีๆ มันจะลงไปถึงพื้นเลย
และนี้ไม่มีซับวูเฟอร์ด้วย เฮ้ยโอเค โอเคเลยรู้สึกได้เลยครับ
ครับผม
รู้สึกได้เลยถึงเขาเรียกว่าอะไรถึงเนื้อถึงมวลของมันอะ
ใช่ครับ
ที่บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดมันสามารถที่จะ control ให้มันมีมวลของอากาศมากขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
ลำโพงมันจะเปล่งออกมาได้เขาเรียกว่ามี dynamic มากขึ้นอะ
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วถ้าเกิดพูดในเชิงของอะคูสติกอะครับ
ครับ
เราจะทราบได้เลยว่าห้องนี้เนี่ยมีทั้งพรมมีทั้งอะไรเต็มห้องเลย
ครับครับ
เพราะฉะนั้นตามหลักการแล้วเนี่ยพวกความถี่ต่ำเนี่ยมันจะหายไปได้เยอะมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้น Room Perfect เนี่ยมันเข้าใจจุดนั้นของห้องดี
ครับ
มันเลยหาความถี่ต่ำเนี่ยมาเติมให้รู้สึกว่าพอเราฟังเนี่ย มันกลับมาเยอะมันเติมในสิ่งที่มันหายไปสำหรับห้องนี้
ใช่ อันนี้แล้ว
สิ่งที่พิเศษของตัว Lyngdorf แล้วก็ Room Perfect เนี่ยครับ คือเขาพยายาม keep it simple
ครับ
เขาไม่จำเป็นที่จะต้องมี specialist หรืออะไร
อืม
ทุกคนควรที่จะสามารถทำมันได้และมันควรที่จะง่าย
ใช่ ครับ
นั่นคือสิ่งที่ว่า Lyngdorf และ Room Perfect ทำออกมาได้เยี่ยมมาก ๆ เลยครับ
ครับ เยี่ยมมากแล้วก็ขอตบมือให้เลยนะครับ นอกเหนือจากเจ้า Q100 แล้วนะครับ ผมยังมีลำโพงที่น่าสนใจอีกหนึ่งชุด มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ และนี่คือลำโพงที่น่าสนใจจาก Lyngdorf ที่ผมพูดถึงนะครับ ทางด้านขวามือของผมนี่คือซีรีส์ของ MH ครับ ด้านซ้ายมือ FR แล้วก็ BW ครับ ตัวนี้เป็น Subwoofer นะ แต่เดี๋ยวผมก็ค่อยเจาะไปทีละตัวแล้วกันนะว่าแต่ละตัวเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ทางด้าน MH Series เนี่ยจะเห็นได้เลยว่า Form Factor ของเขามีขนาดเล็กแล้วก็บางมากนะครับ สามารถเอาไว้ฟังเพลงหรือว่าดูหนังก็ได้ หรือบางคนอาจจะดัดแปลงเป็นแบบ Dolby Atmos ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีน้ำหนักที่เบานะ มันไม่เป็นภาระของฝ้าแล้วก็ให้เสียงที่ดีด้วยนะครับ เจ้าตัว driver ของเขามีขนาดอยู่แค่ 5.25 นิ้วเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่า tweeter ของเขาเนี่ยมีขนาด 1 นิ้ว แล้วการติดตั้งของเขาเนี่ยเป็นลักษณะแบบ flush ไปกับผนังเลยนะครับ หรือเรียกว่า on wall นั่นเอง ทางด้านหลังเขาเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ เห็นไหมเขาจะเซาะร่องเอาไว้เลย ตัวนี้ก็จะคือเอาไว้แขวน สมมุติเรามีสกรูออกมาแค่นิดเดียวเองเราก็สามารถแขวนได้ แต่อยากให้ดูตรง single wire ตรงนี้นะครับเขารับ single wire แต่ว่ามีตัวเก็บสายด้วยเห็นไหมพอเวลามันเก็บสายแบบนี้มันทำให้เวลาเราติดตั้งไปกับผนังเนี่ยเจ้าตัว connector ที่เรามีเนี่ยเราไม่ต้องเสียบเอาเราแบบเป็นสกรูหรือว่าเป็นหางปลาอะไรเงี้ยก็ได้ แล้วก็เก็บสายเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถติดตั้ง flush ไปได้เลยนะครับส่วนสีสันของตัวลำโพงเนี่ยนะครับก็จะมี 2 สีให้เลือกก็มีสีขาวแล้วก็สีดำนะครับแต่ว่าตัวหน้ากากเนี่ยเขามีให้เลือกถึง 5 สี เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถที่จะปรับแต่งสีสันให้เข้ากับเฟอร์นิเจอร์นะครับของเพื่อนๆได้ ถ้าเกิดเป็น Atmos ถ้าฝ้าเป็นสีขาวก็เราก็ใช้หน้ากากขาวก็ได้ หรือว่าถ้าฝ้าเป็นสีดำก็ใช้สีดำมันก็จะดูไม่เขินกันถูกไหมแต่ถ้าเราอยากดูหนังให้มีมิติมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยผมต้องขอแนะนำไปทางด้าน FR นะครับเพราะฉะนั้น FR เนี่ยเข้ามาในรูปแบบของ full range นะครับจะเห็นได้เลยว่าขนาด driver ของเขาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัว MH นะครับตัวนี้จะให้ขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับตัว 6.5 นิ้วเนี่ยก็จะเป็นตัว primary หลักเลยนะครับแล้วก็ตัว tweeter ก็จะมีขนาดที่เท่ากัน แต่ด้านล่างเนี่ยเป็น passive radiator ครับ นั่นคือเทคโนโลยีที่ยกมาจาก Q100 มาใส่ไว้ในตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็แน่นอนนะครับ อย่างที่เราอธิบายไปตอนต้นนะ มันจะเพิ่มปริมาตรของอากาศนะครับทำให้ตัวลำโพงเนี่ยมีค่า distortion ที่น้อยนะครับ มีเสียงกลางที่โปร่งมากขึ้น รวมถึงเบสก็จะสามารถทำได้ลงได้ลึกมากขึ้นนั่นเองครับ ตัวนี้ก็แนะนำเลยนะครับ เอาไปเป็น LCR รับรองได้เลยว่าการดูหนังของเพื่อนจะยกประสบการณ์ขึ้นไปอีก 1 ขั้นเลยนะครับ ตัวหน้ากาก 5 สีเหมือนกันนะครับ ตัวตู้ 2 สี นะครับ ตอนนี้การที่เราจะมาดูหนังให้มันมีอรรถรสเนี่ยหรือว่า punchy อย่างเงี้ยแน่นอนเราต้องใช้ซับวูเฟอร์ใช่ไหม BW ครับผมตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ 10 นิ้วครับ นี่คือหัวใจหลักของการดูหนังของทาง Lyngdorf เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปถึงสเปคของ BW ตัวนี้นะครับ ผมมาเล่านิดนึงก่อนแล้วกันนะครับจำได้ไหมที่เราพูดถึงเทคโนโลยี Room Perfect อะ ในเทคโนโลยีของ Room Perfect เนี่ยเขาก็จะมีลำโพงที่เรียกว่าเป็น preset อยู่ใช่ไหมครับ จะบอกว่าทั้ง 3 รุ่นเนี้ยที่อยู่ตรงข้างๆผมเนี่ยหรือว่าข้างหลังผมนะเขามี preset อยู่ใน Room Perfect เลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเพื่อนๆจะเอา MHFR นะครับหรือ BW เนี่ยนะครับไปเป็นตัวเลือกในการฟังเพลงเนี่ยนะครับในฟังก์ชันของ Room Perfect เนี่ยจะมีลำโพงพวกนี้อยู่ในนั้นอยู่แล้วเป็น preset เพราะฉะนั้นมันจะง่ายมากในการที่ใช้ Room Perfect เนี่ยในการที่จูนเสียงเนี่ยให้เข้ากับสถานการณ์ของห้องนะครับรูปแบบของการฟังเพลงหรือดูหนังนะครับอ่ะตอนนี้พอเรารู้เรื่องตรงนั้นละเรามาดูเจ้าตัว BW ตัวนี้บ้างนะครับมีขนาด 10 นิ้วครับผมแต่ที่เจ๋งตรงนั้นก็คือนี่ทางด้านหลังเนี่ยจะเห็นไหม slim เหมือนกันเลยนะ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยครับจะให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นิดนึง ถ้าเราต่อแบบธรรมดาทั่วไปแน่นอนเราต่อที่ช่อง LFE ถูกไหมซึ่งเขาก็จะมีเนี่ยหมดเลยเนี่ย phase เนี่ยจะ cut off ที่ไหนเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเขาก็อธิบายไว้ อันนี้คือแบบว่าทั่วๆไปละ ซึ่งทาง Lyngdorf เขาก็ไม่ได้ละเลยถึงคนที่แบบว่ามีลำโพงในรูปแบบอื่น หรือว่าการ set up หรือ tune up นะครับ แต่อยากให้ดูที่ช่อง bypass นะครับ ช่อง bypass ตรงนี้ถ้าเราใช้ช่อง bypass ในการ input ตรงนี้ระบบ Room Perfect จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดครับ โดยปกติแล้วนะครับ Subwoofer ทั่วไปเนี่ยจะทำงานอยู่ราวๆ 20 ถึง 200 เฮิร์ตซ์ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็น BW ตัวนี้นะครับ แล้วใช้เทคโนโลยี Room Perfect แล้วต่อเข้ากับที่ช่อง Bypass Subwoofer ตัวนี้นะครับจะสามารถทำความถี่ไปได้ที่ 800 เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียวนะครับ แต่นี้อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจกันว่าอ่ะแล้วทำไมเราจะต้องไปถึง 800 เฮิร์ตซ์ถูกไหมโดยปกติแล้วเนี่ยเวลา Subwoofer ทำงานเนี่ยเขาจะทำงานที่ช่วงความถี่ต่ำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เพื่อนๆได้จะได้ความสะใจ จะได้แรงกระแทก จะได้ punch จะได้ทุกอย่างเลย แต่เทคโนโลยีของ Room Perfect เขาไม่ได้ต้องการให้มันหยุดแค่นั้น เขาต้องการให้ Dynamic Range เนี่ยครอบคลุมทั้งหมดคำว่าทั้งหมดนั่นก็คือมันก็คือ roll ไปถึง 800 เฮิร์ตซ์ซึ่งทำไมความถี่มันถึงได้สูงมากขึ้น ความถี่สูงมากขึ้น แปลว่าเวลาเราพูด Dialogue บรรยากาศทุกอย่างเลยนะครับในบรรดาของลำโพงที่ทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะได้ benefit ของเบสตัวนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยทำให้ลำโพง System ของเราเนี่ยมี wide ของ Dynamic Range ที่กว้างมากขึ้นทำให้ Room Perfect เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันเดียวเลยนะครับที่จะสามารถทำให้ System ของเพื่อนๆนั้นทำงานได้แบบไร้รอยต่อครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่า Room Perfect เนี่ยนะครับสามารถที่จะช่วยให้เรานะครับ set up แล้วก็ enjoy ในการไม่ว่าจะเป็นดูหนังหรือว่าฟังเพลงนะครับได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนิดนึงละกันว่าอยากให้ใช้เทคโนโลยี Lyngdorf คู่กับลำโพงของทาง Lyngdorf นะครับเพราะว่าเขาจะมี preset ที่ว่าหลากหลายแล้วก็แม่นยำมากๆเลยนะครับการมีเทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยมันช่วยให้แบบว่าขจัด อุปสรรคทั้งหลายแหละเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นนักเล่นเครื่องเสียงเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าห้องนั้นมันคือทุกอย่าง มันคือมากกว่าความจำเป็นกว่า Main Equipment หลักๆสินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงก้องนะครับ เสียงสิ่งกีดขวางที่เรามีอยู่งั้นแต่ว่าความยากง่ายเนี่ยมันเรียกว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะตัวนี้แค่โหลดแอปพลิเคชันมาเนี่ยเราสามารถเป็น auto setup ใช้เวลาแค่ 20 นาทีนี้เพื่อนๆก็สามารถเหมือนกับมีคนมา calibrate นะครับลำโพงให้ได้เสียงที่เป็นธรรมชาติแล้วก็พริ้วไหวมากที่สุดนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับก็อยากเชิญชวนเพื่อนทุกคนนะครับลองเข้ามาที่ Golden Duck Residence นะครับแล้วก็มาสัมผัสตัวจริงกับ Lyngdorf ในซีรีส์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะซีรีส์ที่เราได้ทำการรีวิวไปในวันนี้นะครับและในวันที่ 22-24 พฤศจิกายนนี้ครับทาง Golden Duck และ Cinemagica นะครับจะไปพบกับเพื่อนๆที่งาน BAV High End Show ประจำปี 2024 นะครับงานนี้เป็นงานสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับแว่วๆมาว่าเขามีเซอร์ไพรส์เด็ดเอาไว้ต้อนรับแฟนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเก่งกชาหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับจะ enjoy content ในวันนี้ครับไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ